ฮัลโหล
จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อจ้าลาวพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลาวพัฒนาลาวพัฒนา ลาวพัฒนา งวดที่แล้วพลาดเนาะพ่อเนาะ
อาจจะเป็นเขาในสูตรจำ
เออเขาได้สูตรเต็มเลยโอ้ งวดนี้ ขั้นข้อมันเลยมาเลยเด้อพ่อ ยี่สิบแปดศุกร์ที่ยี่สิบแปด หกหก จ้าเน้นให้เลยบ่พ่อ
เห็นไหนเลยที่เขาน่ะ
โอ้เอาเลยสันพ่อ เน้นเลยเน้นเลยค่ะว่าสัน พร้อมแล้วค่ะพ่อคะ
เห็นเขา รักเขานี่นะ
จ้า
เขาศูนย์เขาหนึ่งเขาสองเขาสามเขาสี่ไปนี่นะ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่บ่พ่อ
ครับ
จ้า
เก้าห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เก้าห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
นั่นสิบสองชุด
สิบสองชุดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ชุดวินมันตัวใดพ่อชุดวิน
เก้าสามหกเจ็ดสี่
เก้าสามหก เจ็ดสี่ ระวัง ระวังเก้ากับสามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเน้นตัวใดเนาะพ่อ
เดี๋ยวแรก เที่ยวคนกับเขาก็เราว่าเลขหลุดเจ็ดกับหนึ่งก็ได้
แม่น
เขาหนึ่งอยู่
อืม
อันนี้ก็สิเน้น เก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่นะ
เก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามอีก
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม เน้น
เขาบอกว่าหก
เน้นหาชุดเนาะพ่อเนาะเขาบ่เขาก็เป็นเรื่องของมัน <laughs>
มันเขาเจ็ดหาวต้องต้องหาวไปว่าได้ออกเจ็ดสองไปเอาหลอดที่เขา
เป็นนักสั่นตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เขาละลุดลุดละเขาอยู่นี่โอ้ลาวพัฒนานี่เอาใจยาก
อยากก็ทำแนะนำมา
อืม
เฮ็ดที่จะเฝ้าไปสนใจมันคักปานนั้นว่าซั่นดอกมัน ลบเขาลบบอกคนนี้ว่า
เออ แต่สั่งเลย
สิไปบ่ไปเลยรถก็บ่รถเลยอยู่จังซี่ล่ะ
อืม พ่อหลอกกันอยู่หั่นล่ะติ
ครับ
อืม
เขาดีใจว่าซั่นหาวดงดงบัดเที่ยวรถบ่เขาจ้อยซั่นตัว
<laughs>
เป็นเล่าอ่ะ
ว่าสิยิงยีใส่คักบ่เข้าซ้ำติ
บ่เที่ยวบ่ได้ซ้ำ
<laughs> ลาวพัฒนาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาพิจารณาคักๆอีกเทื่อนึง เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมลาวพัฒนา มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเน้นหลักเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ หกหนึ่งมาตัวหนึ่งนะคะ พ่อเน้นให้สุดๆเลยคือเก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่ แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะคะนี่คือตัวเน้น ชุดวิน ไปสิมาจับเอาชุดวินก็ได้ ชุดวินก็มีเก้าสามหกเจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะ เก้าสามหกเจ็ดสี่ให้ระวังเก้ากับสาม หรือไผสิเอาชุดเต็ม นี่ค่ะท่านผู้ชมขาชุดเต็ม เอาชุดเต็มพ่อไปเปรียบเทียบหรือเอาไปคัดอีกเทื่อนึงก็ได้แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ อันนี้คือชุดฮานอยแต่ว่าเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนา นะคะนี่ละเลขทั้งหมดยี่สิบห้าชุดนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามารถดึงไปเมืองใดเนาะค่ะเนาะดึงไปเมืองใด ราคาก็สิออกอยู่ในนี่ในชุดวินนี่ บ่แน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นมึงเปรียบเทียบกันหลายๆสำนักเนาะค่ะเนาะมึงเปรียบเทียบกันหลายๆสำนักเพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจค่ะท่านผู้ชมค่ะ บางสำนักเขาเจ้าก็บ่ลงตอน เขาเจ้าบ่ลงมื้อนี้เด้อพ่อ
ครับ
พูน ตอนบ่ายของมื้ออื่นพุ่นจะพากันลง เขาเจ้าสิลงจ่อๆเลย เพราะฉะนั้นบ่เป็นหยังเฮาลงก่อนเฮาก็สบายใจก่อน บ่ได้ไปลอกเลียนแบบไผเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเข้ากับเข้าบ่เข้ากับบ่ว่ากันนะคะ เอาพ่อคะถ่ายคลิปพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับเล่าก็จังซี่อะเที่ยวเขาเที่ยวรถอยู่จังซี่ล่ะ
จ้า
เดี๋ยวนี้เขาเที่ยวรุ่นเป็นรถปั๊บอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเที่ยวคักๆละงวดรุ่นว่าซั่นก็บ่ได้จ้อยอยู่จังซั่นล่ะ เป็นสั่นเล่าเนี่ย
เออสิประมาณนั้นเนาะพ่อเนาะ
นั่นนะอาจารย์ไหนคือกันนะ
จ้า
แล้วเขาที่แรกก็จะหนาวต้องต้องงวดสองงวดไปอ่อนหลอดครับ
มิดแอนแซนติ
ครับ นี่งวดนั่นวันศุกร์มันก็ออกบนล่างกับเข้าสามนี่ละ
เออ
งวดตอนนี้มันเข้าสามบนล่างเข้าสามบนล่างเนี่ยมันเข้าตัวเดียวกันน่ะนะในทีก็
จ้า จ้า
วันนี้มันจะเป็นไปอีกว่าวันศุกร์
งวดนี้มันสิเป็นจังไดติ
ครับมันจะไปอย่างไรสิว่ามียักตัวสมมุติอยู่นี่ก็ได้
<laughs>
ผู้ตื่นพิจารณาว่าไงว่าเป็นท่านแหละว่าไอ้ฟัก
จ้า ค่ะพ่อ
ความจริงมันเอาอย่างสิแหละว่าเป็น เป็นแอดซี่ได้เข้าใจน้ำมามันเที่ยวเขาเที่ยวรถนี่ก็พวกน่าจะเป็นไปได้ออกง่ามไรก็ได้
<laughs>
ก็เสียเงินดีๆนี่ละวันนี้เขา
เออ
วันมันจะเมียนก็ขนาดนั้นไปวันหลอดดีคือเขา
เออ อย่าเผลอค่ะท่านผู้ชมอย่าเผลอ อย่าเผลอ
มันเป็นอย่างนั้น
อืม
เล่า อันนั้นก็ออกตองไปซะหังจ้ะ
จ้า ค่ะ
หังจ้ะก็ออกตัวเขาแม่นไปซะหังแต่
เออราคาเข้าตัวเฮาเจาะอยู่
ครับนั่นแหละ
เออ
มันเอาใจยากยากเล่าเนี่ย
จ้าเอาพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางที่พ่อให้มาเน้นให้พร้อมหาชุดก็ขอให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อพรมนี่แตก ทั้งบนทั้งล่างนะคะเป็นตัวเลขที่ เฮ็ดให้คนงึดมึงดูงวดนี่ เป้าหมายคือหาชุดนี้ ขอให้แตกขอให้ปังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> เล่ามันไปหน้าไปหลังติ <laughs> เป็นบ่น่าเชื่อใจบ่พ่อ
อ๋อว่าเสียเลยล่ะ
เออบ่เชื่อใจมันเลยเนาะโอ้ ก็เลยเป็นตัวเลขที่บ่น่าไว้ใจเลยเอาท่านผู้ชมพิจารณาคักๆอีกเทื่อนึง แต่ว่าพ่อผมว่า บ่ไว้ใจมันแล้วลาวพัฒนามันรอแหละว่าซั่น เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวหลุดว่าซั่นเอาเที่ยวนี้บัดคามันมาให้เห็นตรงๆท่านผู้ชมก็พิจารณาคักๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับพ่อค่ะ รัฐบาลไทยยังมั่นเหมาะคือเก่าอยู่บ่พ่อ
นี่เขาละที่รัก
คือเก่าบ่ โอ้คือเก่าเนาะ
นี่ไปแล้วจุดหนึ่งสองใบนั่นนะมัน้
โอ
ที่ที่เข้าสามมันนะ
สี่เก้าสามมันบ่พ่อ
ที่ไว้แล้วสองใบ
โอ้คือว่าคักถึงเนาะบาดนี้ สี่เก้าสาม
เรียกว่า ได้ทั้งวันที่หกสันวะ
เออแม่นอยู่พ่อ สี่ เอ้ สี่เก้าสามสี่สามเก้าเนาะพ่อเนาะ เลขล่างรูดศูนย์เลยแม่นบ่พ่อ
ศูนย์หกเม็ดเดียวนั่นแหละว่าได้อยากซื้อนักซื้อโลด
ศูนย์ ศูนย์หกเม็ดเดียว
ครับมาแกมันถือถ้าแกว่าถือคือว่าเสียหลายดอกชุดเดียวนึงอ่ะ
จ้า
อันถือก็ถือหลาย
เอา ถือก็ถือหลายไปเลยเนาะ
ครับก็ต้องไปซื้อหลายโตซื้อเท่านั้นแหละ
จ้า เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอา พิจารณาเอาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับพ่อค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ